สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันที่ 31 ครับเสาร์31 สิงหาคม 2567 นะครับเพิ่งปิดตลาดไปได้สักประมาณ 40 นาทีนะตอนนี้ที่ลงคลิปก็ประมาณ 5:40 Arsenal ตอนนี้ณขณะนี้นะครับใช้ ระยะเวลาอีก 2 ชั่วโมงในการที่จะทำ deal sheet นะครับหลังจากที่ตลาดปิดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ การตกลงซื้อขายแลกเปลี่ยนยืมตัวอะไรเนี้ยเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเอกสารไม่ทันก็เลยใช้ deal sheet ในกรณีของในรายของลิสเดลสันที่จะไปฟูลแลมแบบยืมตัวแล้วก็ ยืมราฮิมสเตอร์ลิงนะครับจากเชลซีมาด้วยสัญญายืมตัวเช่นกันนะเปลี่ยนว่าทำตอนภายใน 5:00 ไม่ทันแต่ตรวจร่างกายอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้ทำ deal sheet ก็คือการยื่นเป็นเอกสารนะครับหลังจากที่ปิดตลาดแล้วเพราะนั้นตอนนี้จะมีเวลาอีก2ชั่วโมงนะครับก็จบประมาณ 7 โมงเช้าแหละนะที่เอกสารทุกอย่างจะต้องส่งไป EPL ให้เรียบร้อยนะครับก็ถือว่า here we go แล้วนะครับพี่ทางพี่ฟาบิซิโอโรมาโนก็ยืนยันมาเดวิดออนตินยืนยันมาแล้วว่าเรายืมตัวราฮิมสเตอร์ลิงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลนะเดี๋ยวมาไล่เรียงรายละเอียดกันโอ้โหสนุกจริงๆมันจริงๆหลายคนเป็นดีลเซอร์ไพรส์ครับอย่างเจดอนซันโชก็ไป ยืมตัวจากแมนยูไปเชลซีนะ <laughs> โอ้โหนะบอกแล้วในโลกลูกหนังมัน มีอะไรเกิดขึ้นได้หลายอย่างนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเดินหน้าต่อแล้วก็ cheer up กันต่ออ้าวก่อนที่จะไปกันต่อ <laughs> เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับบูมลินแดงการผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงครับจะทำให้ร่างกายสดชื่นปรับสภาพความสมดุล ดูแลอวัยวะภายในและยืดอายุการใช้งานของอวัยวะภายในนะครับพวกดีเอ็นเออะไรพวกนี้ให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกเลย1เม็ด1หลอด20เม็ดครับ650 บาทส่งทั่วไทยนะลายลงไปใน น้ำอุณหภูมิปกติหรือเป็นน้ำเย็นก็ได้วันนี้เช้านี้ก็เป็นน้ำเย็นนี่ครับ ขออนุญาตจัดเลย เก็บไว้ครึ่งหลัง <laughs> เก็บไว้ครึ่งหลัง สรุป <clears throat> ช่วงวันสุดท้ายเราได้นะครับ สัญญายืมตัวเนโต้นะผู้รักษาประตู จาก นี่ให้ดูบอลหมัดนะครับ เนโต้ก็มาเซ็นสัญญาแล้วนะวัย35 ขวบครับมา เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น มือ2นะครับต่อจาก เดวิดไลย่านะครับในกรณีเกิดฉุกเฉินนะซึ่งเนโต้เองเขาก็มาแบบยินดีนะครับมาแบบยินดีแล้วก็ มาเป็นอะไร support เราในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะเราได้ราฮิมสเตอร์ลิงครับแบบยืมตัวเพราะว่า ตัวมาเลสกาโค้ชเนี่ยประกาศรายชื่อแล้วยึดเบอร์แล้วอ่ะ ยึดเบอร์ของลาฮิมเซอร์ลิงแล้วนะครับแล้วก็ประกาศว่าจะไม่ใช้งานลาฮิมเซอร์ลิง นะมันก็มีการบอกไกลๆว่ากูไม่เอามึงอะไรประมาณนี้นะกูไม่เอามึงนะครับแล้วก็ ค่าเหนื่อยของลาฮิมเซอร์ลิงที่รับอยู่เชลซีอยู่ประมาณ 350,000 ปอนด์นะครับก็ถือว่าเยอะแต่ในกรณีที่มาอาร์เซนอลเนี่ยตอนแรกเชลซีเสนอจะซื้อจะเสนอขายให้อาร์เซนอล ช่วยเอาไปเหอะ ช่วยเอาไปเหอะนะต้องการโละพูดตรงๆ ต้องการโละนักเตะคนนี้นะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยด้วยเชลซีเขาต้องการเคลียร์นะเพราะนักเตะเขาเยอะจำได้ไหมเยอะแต่มันก็เอาเข้ามาเรื่อยๆเห็นป่ะ <laughs> กระจายค่าเหนื่อยบาน นะครับอาร์เซนอลเราพี่เอดูพี่โคตรเคี่ยวเลยนิ่งไม่ซื้อถ้าจะไปก็ไปตกลงกันเองจะฉีกสัญญาอะไรตกลงกันเองไม่ซื้อแต่ถ้ายืมตัวโอเคแต่มาคุยกันนะครับเดี๋ยวพี่เอดูทางอาร์เซนอลเราก็ เปิดไปอย่างนี้เหมือนกันนะเชลซีพอจะรู้ขายไม่ได้เอายืมก็ยืมนะอย่างน้อยก็ ลดภาระค่าใช้จ่ายไปนะครับต่อ week ต่อ week ก็ว่าไปสรุปสุดท้ายก็ตกลงที่ลาฮิมเซอร์ลิงยอมลดค่าเหนื่อยนะครับเดี๋ยวรอ confirm อีกทีแต่ว่าลงมาเยอะคิดว่าน่าไม่น่าจะเกิน 150,000 นะครับที่อาร์เซนอลจะช่วย support จ่ายไปตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเป็นการยืมใช้นะครับยืมตัว1ฤดูกาลนะครับพร้อมกับไม่มี option ใดทั้งสิ้นนะก็มายืมเป็นมาคอยช่วยบุกโยซาก้าทางขวาแหละนะทางซ้ายก็ได้ขวาก็ได้สำหรับลาฮิมเซอร์ลิงก็ โอเคไหมก็ถามว่าโอเคถูกป่ะ ในกรณีที่หน้าเป้าไอ้สองคนนั้นทั้งไอ้โอซิมเฮนแล้วก็ตัวของใครอีกคนนะ ไปซาอุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ครับก็ต้องปล่อยเข้าไปนะไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ทำไงได้เดี๋ยวหน้าหนาวว่ากันอีกทีถูกป่ะหน้าหนาวว่ากันอีกทีนึงครับเอาเท่าที่มีตอนนี้ถือว่าผมว่าโอเคนะการได้ลาฮิมมาอย่างน้อย ตัวสำรองที่นั่งอยู่ข้างสนามเฮ้ยก็มีดีกรีเหมือนกันน่ะ และอย่าลืมนะครับ หลายคนอาจจะแซะดิวนี้โอ้ของเหลือเชลซีอีกแล้ว <laughs> จำคำพูดหลายคนที่พูดในเรื่องของคลายฮาวเวิร์ดได้ไหม นั่นแหละครับ ผมว่าเราเชื่อมั่นในโค้ชว่าเขามีวิธีการที่จะรีดฟอร์มนักเตะแล้วก็ลาฮิมเซอร์ลิงก็เคยเป็นลูกทีมของพี่มิเกลเดต้า ในสมัยอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเพราะนั้นพี่ต้าเขารู้แหละว่า ไอ้นี่มันมีดีตรงไหน จะจับตรงไหนแล้วมันอันตรายกับคู่ต่อสู้จะใช้ช่วงเวลาไหนนี่แหละสิ่งที่เราควรจะเชื่อมั่นในตัวโค้ช <laughs> ไม่ใช่เชื่อมั่นในตัวเองและก็สายตาที่มองซึ่งมันไม่มีอะไรถูกต้องหรอกครับแต่คนที่ใกล้ชิดอยู่ตรงนั้นเคยผ่านมาผ่านมือการใช้ มีคู่มือการใช้อย่างที่ใครบอกนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีๆสำหรับอาร์เซนอลมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นสรุปการซื้อขายซัมเมอร์นี้นะครับเรา ได้ทอมมี่เซตฟอร์ดมา 800,000 ปอนด์ครับได้เดวิดนะครับไม่ตกลงไม่เป็นดาวิดแล้วนะครับเพราะวันนั้นมีการ ในมีเดียเขาพูดว่าเขาชื่อเดวิดดายาไม่ดาวิดแล้วนะครับแล้วก็ได้ ดาวิดลายามาด้วยมูลค่า27ล้านปอนด์ครับริคาโดคาลาฟิออรี่นะครับ42ล้านปอนด์นะมิเกลเมริโนครับ32ล้านปอนด์แล้วก็ยืมเนโต้แล้วก็ยืมลาฮิมสเตอร์ลิงมานะครับเพราะฉะนั้นเราได้ทั้งหมด6คน นะ6คนเป็นกองหลัง1ประตู1ประตู2ประตู3 <laughs> ประตู3กองกลาง1แล้วก็มิดฟิลด์ตัวบุกกึ่งปีกอีก1เพราะนั้นก็ เฮ้ยโอเคอะโอเคอะไม่ขี้เหร่เลยนะครับเพราะนั้น เอามาแล้วเอามาต้องใช้งานได้นี่คือสิ่งที่พี่เมโกต้า ได้มองนะครับฟาบริซิโอโรมาโน่พี่โรมาโน่บอกเลยบอกว่า ยืมตัวชัวร์1ฤดูกาลนะครับหลังจากที่ไม่อยู่ในแผนการนำทีมบางทีมันก็น่าแบบตกใจนะไม่อยู่ในแผนการนำทีมยึดเสื้อด้วยมาให้ซ้อมด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ไม่มีทั้งค่ายืมด้วยนะ ค่ายืมไม่มีการบังคับซื้อขาดส่วนค่าเหนื่อยก็จะเป็นการตกลงนักเตะกับอาร์เซนอลซึ่งน่าจะอยู่ประมาณที่ 150,000นะครับหรือว่าจะมากกว่านี้เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีแล้วก็เขาบอกว่าเชื่อมั่นว่าในการกลับมาทำงานกับมิเกลอาร์เตต้าจะทำให้ผลงานของราฮิมสเตอร์ลิง ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็มาดูแล้วกันว่าจะเป็นอีกหนึ่งที่มาช่วยเติมเต็มพวกเราหรือเปล่านะครับสำหรับใน ปีนี้นะครับส่วนในรายของลีสเนลสันครับโอ้โหที่ตอนแรกนะช่วงประมาณสัก 5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยโอ้โหมีข่าวกับอิปสวิชจะเอานะแล้วก็ตกลงอิปสวิชตกลงไม่ได้ครับจะกลายเป็นว่า ฟูแลม <laughs> ใครเรียกว่าอาร์เซนอลสาขา2เรามีสาขา2แล้วเว้ย ฟูแลมครับตกลงสรุปยืมตัวลีสเนลสันเดี๋ยวรอรายละเอียดอีกทีนะ ตอนนี้ก็ทำในเรื่องของ deal sheet อยู่อย่างที่บอกครับ deal sheet อยู่ ลีสเนลสันตกลงไปฟูแลมด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลนะครับไปร่วมเล่นกับเอมิลสมิธโลนะแต่ในการยืมตัวเนี้ยในการเจอกับอาร์เซนอล เขาไม่สามารถที่จะลงเล่นได้นะก็ต้องเข้าใจกันไป ร่วมทีมกับเอมิลสมิธโลที่ฟูแลมแล้วก็คงจะทำให้ฟูแลมแข็งแกร่งมากขึ้นและทำให้น้องมันได้มีโอกาสเล่นมากขึ้นนะครับในการไปยืมตัวก็ต้องอย่างที่บอกครับถ้ายืมตัวไปแล้วโชว์ฟอร์มได้ดีอาจกลับมาอาร์เซนอลแล้วก็ อาจจะดีขึ้นก็ได้ ในกรณีของวิลเลียมซาลิบานี่แหละดูชัดๆถ้าคลิกและรีดฟอร์มได้อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องเล่นได้สม่ำเสมอ ความมั่นใจมันเกิดฟอร์มดีๆมันมาโอ้โหเดี๋ยวเป็นเรื่องนะก็ทำให้ ทางลีเดอร์สันครับก็ไปนะสรุปก็คือขาออกแล้วก็มีเอ็ดดี้เอ็นเทียเปิดตัวแล้วครับที่คริสตัลพาเลซไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไปใส่หมายเลข9นะครับเอมิลสมิธโลไปฟูลแลม นะครับก็ต้องอวยพรให้น้องโชคดีครับแอรอนเรมเดลก็ไปเปิดตัวแล้วที่เซาท์แฮมป์ตัน นะ 3-4 คนเหล่านี้เราได้มูลค่ามา100 กว่าๆเลยนะครับ ถือว่าก็เป็นการทำธุรกิจที่ค่อนข้างเหมาะสมแหละนักเตะที่ อาจจะอยู่แล้วไม่ได้ลงเล่น นะก็ต้องหาทางขยับขยายมันเป็นวัฏจักรนะเอมิลสมิธโลก็ไปฟูลแลมก็มีปล่อยไป 4-5 คนก็ถือว่าต้องโชคดีไปนะถือว่าอวยพรให้น้องๆโชคดีนะครับไปนั้นก็นี่คือ ข่าวล่าสุดมีคนหนึ่งที่ปล่อยไปคือเจ้าหนูชาลีปาติโนที่ไม่สามารถที่จะทะลุได้นะครับก็เห็นใจเหมือนกันนะชาลีปาติโนคนไหนคือคนนี้ ชาลีปาติโนนะที่ผมเคยแอบเชียร์ตลอดนะไปทั้งสวอนซีไปทั้งอะไรหลายๆทีมนะครับก็ตกลง Arsenal ขายนะครับขายชาลีปาติโนไปให้กับเดปอร์ติโวและคอรุญญาใน ลาลิกาสเปนครับค่าตัว1ล้านปอนด์ นะครับ1ล้านปอนด์สำหรับเจ้าหนูคนนี้นะในวัย20ขวบบางคนบอกโหขายถูกอีกแล้วเจ้าหนูคนนี้ขายถูก <laughs> แต่มี Sell off clause ครับซึ่งถือว่าเป็น option ที่เรา ถือว่าโคตรดีเลย Sell clause คือถ้าเผื่อในรายของตัวของลาคอรุญญาต้นสังกัดใหม่ของปาติโนขายปาติโนไม่ว่าจะขายให้ใคร มูลค่าเท่าไหร่ Arsenal จะมีเอี่ยวนะใช้ว่ามีเอี่ยว มีส่วนแบ่งจากการขายของชาลีปาติโน 50% นี่คือ sell off clause ที่เราโอ้โหโคตรสุดยอดเลยเอาที่มึงขาย20ล้านกูก็ได้10ล้านอ่ะมึงขาย30ล้านกูได้35ได้15ล้านอ่ะครึ่งนึงจะเป็นของ Arsenal ครับโดยปาติโนจะเซ็นสัญญากับลาคอรุญญา4ปีนะไปจนจบปี2028เลยก็ขอให้โชคดีครับได้อีก1ล้านปอนด์ก็โอเคนะ ไปไม่สุดก็ต้องปล่อยตัวไปนะครับก็ต้องอวยพรให้น้องเป็นโชคดีนะก็แหมสัญญาส่วนแบ่งการขาย 50% นี่ถือว่า พี่เอดูเราไม่ธรรมดานะครับต่อว่าทีมทำงานทีมการเงินทีมไฟแนนซ์ของเราชุดนี้ถือว่าเคี่ยวพอตัว นะเมื่อก่อนเราอาจจะเสียเปรียบนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าหลังจากที่พี่เอดูได้เข้ามาเต็มตัวพี่จอร์จให้ ให้สิทธิ์เต็มที่ให้ดาบอาญาสิทธิ์เต็มที่ในการทำงานอะไรต่างๆร่วมกับพี่มิเกลต้าเห็นได้ชัดเลยครับว่าการทำงานของเรา ค่อนข้างเฉียบขาดนะครับแล้วก็ แต่มันต้องอยู่บนพื้นฐานของการที่ทำงานแบบมีประสิทธิภาพอาจจะใช้เวลาอาจจะไม่ถูกใจพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหลายๆคนนะโอ้เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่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 เห็นไหมสุดท้ายก็ค่อยๆออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะครับแล้วก็มาการขายไปก็ถือว่าโอเคนะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ หลายๆคนที่ย้ายไปอย่าง ตัวของแอรอน แรมเดลก็ให้สัมภาษณ์ผ่านอินสตาแกรมครับว่า ผมต้องบอกเลยบอกว่า ผมมีความทรงจำที่ดีกับอาร์เซนอลมากๆนะครับแล้วก็ ผมมีความสุขที่ได้แบ่งปันความรู้สึกช่วงดีๆให้กับแฟนบอลแล้วก็ให้กับทีมขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับแล้วก็ท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมแล้วก็กุนเนอร์ทุกคนที่ สนับสนุนผม นะอยู่เบื้องหลังผมแล้วก็เมื่อผมเป็นอาร์เซนอลเป็นกุนเนอร์แล้วผมก็จะเป็นตลอดไปและจะรักพวกคุณตลอดไปนะครับนี่คือคำพูดทิ้งท้ายในอินสตาแกรมของแอรอน แรมเดลนะก็เราก็มีทีมเชียร์เพิ่มอีกทีมนึงเชียร์เซาท์แฮมป์ตัน <laughs> นะเดี๋ยว ถ้าช่วยให้เซาท์แฮมป์ตันรอดได้ในพรีเมียร์ลีกครั้งนี้นะครับ เราก็ได้ option ได้ <laughs> ตังค์อีก <laughs> นะครับก็เป็นอะไรที่ win-win ทั้งสองฝ่ายนะอ้าวมาถึงวันนี้ละกัน เปิดหัวคู่แรกตอนนี้กลัวมากเลยผมกลัวไบรตันมากๆเลยนะครับต้องขอบอกตามตรง นะในการกับเจอกับไบรตัน โฮปอาราเบียนนะครับที่จะเจอกันใน ช่วง 18:30 น.เป็นการเปิดหัว matchday 3ที่เราจะเจอกับ นกนางนวลไบรตัน ไบรตัน <laughs> และโฮปอาราเบียนนะครับเปิด หัวที่เอมิเรตสเตเดียมครับ ต้องบอกว่ากลัว กลัวว่าเราจะกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูง <laughs> ออกตัวแรง กลัวจังเลยอ่ะกลัวเดี๋ยวจบคืนนี้เราเป็นจ่าฝูงเลยที่เพิ่งยิงสัก 4-5 ลูกตายเลยนะเป็นจ่าฝูงเลยนะ <laughs> ทำไปเล่นไปซิตี้เตะดึกซิตี้เตะดึกซิตี้ไปเยือนเวสต์แฮมฝากคอนด้วยฝากคอนด้วย <laughs> คำเดี๋ยวก็จะมาดราม่าอีก ต้องบอกเลยนะครับคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะได้รับการจับตามองเพราะตอนนี้อันดับอยู่ติดกันคือไบรตันอยู่อันดับ2แล้วก็อาร์เซนอลอยู่อันดับ3ครับอาร์เซนอลไม่เสียประตูมาเลยนะในการแข่งขันทั้ง2แมตช์ จะบอกว่าอย่างนี้โอเคสำหรับภาพรวมของผมนะ ภาพรวมของผมที่ผมเห็น ตัวของไบรตันเล่นเนี่ย โอเคไบรตันบุกไปชนะเอเวอร์ตันแล้วก็เปิดบ้านชนะทีมธรรมดาอย่างแมนยูอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ เหนือคาดหมายนะครับ ยังไม่เจอของจริง <laughs> <laughs> ยังไม่เจอของจริงยังไม่เจอทีมที่แบบเป็นของจริงๆนะ ไบรตันเองอ่ะเขาได้โค้ชคนใหม่มาซึ่งโค้ชคนนี้โคตรดีนะเดี๋ยวผมอ่านชื่อแมตต์ไฟเวอร์ใช่ป่ะ นั่นแหละชื่ออะไรวะนั่นน่ะ คือ เขาเป็นโค้ชที่เก่งครับแล้วก็ ทำทีมซังเปาลีซังเปาลีก็คือทีมในลีกา2ในเยอรมันแล้วก็ทำเคลื่อนชั้นขึ้นมาสู่บุนเดสลีกาคล้ายๆของมาเลสกาที่ทำทีมเลสเตอร์ขึ้นมาจากแชมเปี้ยนชิพขึ้นพรีเมียร์แล้วก็ย้ายทีม <laughs> ย้ายไปเชลซีไอ้เจ้าคนนี้ก็ย้ายมานะครับ ทำซังพาลีขึ้นมาแล้วก็ พอถึง มีชื่อเสียงปุ๊บก็ทางไบรตันก็ไปดึงตัวมานะครับแทนของไคเซโดแทนของ โรเบโตเดซาบี้นะเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นคนเก่งคนนึงนะครับเอาถามผมนะว่าคนนี้ก็เป็นคนที่เก่งคนนึงนะแล้วก็มีฝีไม้ฝีมือครับและเรื่องของเรื่องคือ ตอนนี้อายุน้อยที่สุด ในพรีเมียร์ลีก31 ขวบ ตั้งแต่บางคนแม่งยังอายุเยอะกว่า <laughs> จริง ถูกป่ะนักเตะบางคนของไบรตันน่ะยังอายุเยอะกว่าครับฟาเบียนฮัสเซเลอร์ นะครับฟาเบียนฮัสเซเลอร์ซึ่งเป็น กุนซือหนุ่มนะครับไฟแรงนะครับแล้วก็เข้ามาเติมเต็มทำให้ฮือฮาลือลั่นแล้วก็ช่วงที่ต้องบอกว่าไงช่วงของ การ pre-season ของ ไบรตันเนี่ยไม่ธรรมดานะครับช่วง pre-season ไบรตันเนี่ยโอ้โหถือว่าโชว์ผลงานได้ดีเลยนะ ชนะเยอะอ่ะชนะแอตเลอร์ชนะเบซิโตเก้นะครับแล้วก็แข่งไอตัวของ ชนะ QPR ชนะเวียลินด้วยเวียลินจากสเปนด้วยนะครับในการอุ่นเครื่องชนะ 4-0 นะแล้วก็เปิดหัวชนะเอเวอร์ตัน 3-0 ชนะไบรตันชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-1 แล้วก็ล่าสุดเตะในคาราบาวคัพรอบ 2 นะครับก็ชนะคิวรี่ทาวไป 4-0 เพราะนั้นตอนนี้ตั้งแต่อุ่นเครื่องมาจนกระทั่งเปิดฤดูกาลมา2แมตช์แข่งคาราบาวคัพอีก1แมตช์ไบรตันยังไม่แพ้ใครเลยก็ถือว่า น่าตื่นตาตื่นใจนะครับแต่ในการที่มาเยือนอาร์เซนอล ต้องขอบอกแบบเรียนแบบตรงๆว่าของจริงรออยู่นะครับของจริงรออยู่แบบนี้นะครับ ว่าคุณจะเจอการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่แท้จริงก็คือแบบนี้เตรียมเรียกความพร้อมกันก่อนนะความพร้อมของ ฝั่งทีมเยือนนะครับทีมเยือนได้มีอาการบาดเจ็บอยู่นะมีในตัวของสลิมาที่เป็นตัวสำคัญนั่นแหละที่เขามีอาการบาดเจ็บในคาราบาวครับล่าสุดนะครับมีอาการเจ็บเข่านอกนั้นก็ตัวไม่เป็น ตัวหลักเท่าไหร่ผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็น ตัวของเวเบอร์เกนนะครับแผงหลังก็เป็นฮัตเชียวูดมีลุยส์ดังนะครับพอลแวนฮักแล้วก็ตัวของเจเอลเวลแมนนี่คือกองหลังของไบรตันกองกลางเขามีเจมินเนอร์โอ้โหตัวเก่ายังเล่นอยู่เลยเจมินเนอร์นี่36 37แล้วใช่ไหม แล้วก็มีคาร์ลอสบาเลบ้านะครับเป็นกองกลางเขาแผงมิดฟิลด์เขามีคาโรมิโตมะนะครับมีเจาเปรโดแล้วก็มีซิมองเอดิงกราที่ตอนช่วงก่อนปิดฤดูอ่ะก่อนปิดตลาดอ่ะเราก็มีข่าวกับเอดิงกราเหมือนกันนะอยากจะได้นะแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าก็มีแดนนี่เวลเบกนะครับอดีตเก่าของอาร์เซนอลนะครับเวลเบกหมดแล้วนะเพราะว่าเขาใช้ กฎของการยิงทีมเก่าไปเรียบร้อยนั้นในการยิงแมนยูเพราะฉะนั้นมาเจอกับอาร์เซนอลคงไม่มีโอกาสยิงอีกแล้วนะครับ <laughs> ยังมายิงกูละกันนะสำหรับแดนนี่เวลเบกอ่ะ ส่วนทางด้านอาร์เซนอลครับ เมื่อวานนี้ภาพจากการซ้อมเยอะแล้วก็มีข่าวก็คือในการของมิเกลเมริโนมีอาการบาดเจ็บหัวไหล่เกิดการปะทะกันระหว่างตัวของเมริโนช่วงระหว่างซ้อมกับมากันเยสครับแล้วก็ถูกล้มทับนะล้มแล้วก็มากันเยสก็ล้มทับก็แบบดูมากันเยสตัวแม่งเบาๆเล็กๆที่ไหนอะล้มทับมีอาการเจ็บหัวไหล่ครับคาดว่าจะพักประมาณ3สัปดาห์ <laughs> สำหรับมิเกลเมริโนหลายคนบอกDNA Arsenal บ้าว่ะ <laughs> เขาประสบอุบัติเหตุเป็นการปะทะกันและบาดเจ็บนะไม่มีใครอยากจะบาดเจ็บหรอกแหม DNA Arsenal ไม่ใช่ละในเพจบางเพจนะเอาละคิดอะไรไม่ออกไง DNA Arsenal 100% มันคิดอยู่แค่นี้มันคิดอะไรไม่ออกละมันคิดอะไรไม่ออกละ <laughs> นะก็ได้พักไปครับพี่ตาบอกว่า3สัปดาห์ก็ถือว่า ชิวๆเพราะแมตช์นี้ยังไงก็ ไม่น่าทันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอจบแมตช์นี้ไปเตะทีนู่นเลยวันที่15เลยเพราะว่าเดี๋ยวมีแมตช์ทีมชาติขั้นกลางก็ดีเมริโนจะได้พักไม่ต้องไปทีมชาติกับเขา <laughs> คิดในแง่บวกใช่ป่ะไม่ต้องไปวุ่นวายนะครับส่วนนอกนั้นนะครับมาคาดการณ์กัน ว่าพี่มิเกลจะต้านยังไงจะทำยังไงกับหนึ่งตำแหน่งที่แบบ <laughs> มันคาใจหลายคนใช่ไหมแต่เดี๋ยววันนี้มีคำตอบนะครับผู้รักษาประตูครับเดวิดนะเดวิดลายาเป็นมือหนึ่งแน่นอนครับ พี่เสือเป็นไว้นะกลายเบี้ยนมากันเยสรวมถึงวิลเลียมซีบา <coughs> ขออภัย เป็นแผงหลังของเราแน่นอนครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายนี่ มาเดาใจพี่ต้ากันครับ ว่า ยูเลียนทิมเบอร์หรือ ริคาโดคาราฟิโอลีจะได้รับโอกาสนะนี่ <laughs> มาเดากันนะโอ้ผมว่าเป็นการเดาที่ยากอะแต่ถ้าเกิดจะยืนยันใช้ชุดเดิมก่อน ก็น่าจะเป็นโอกาสของยูเลียนทิมเบอร์นึกออกใช่ไหม นะครับก็เดี๋ยวดูทรงแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแผงกลางครับยังคงเป็นมิติเดิมแน่นอนครับพี่หมึกโทมัสปาเตพี่ข้าวดิแกนไลส์นะครับและรวมถึงกัปตันมาร์ตินเอนการ์ดอยู่ในช่วง top form ทั้ง3คน อยู่ในช่วงของการผสมผสานลงตัวเพราะนั้น ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับทั้งขวาบุกโยซาก้ามาแน่นอนนะครับศูนย์หน้าก็เป็นคลายฮาแวร์ต ทางซ้ายนี่แหละ ทางซ้ายนี่แหละนะครับเดี๋ยวมาขอพูดถึงในรายของเลโดทอสซา ผู้สื่อข่าวก็ถามเลโดทอสซาครับเมื่อไม่กี่วันก่อน เขาถามว่า ทำไมถึงตอนนี้คุณมีความรู้สึกยังไงถึงได้แสดงท่าทีที่แบบไม่มีอยากจะแสดงความดีใจคุณส่งสัญญาณอะไรเปล่าถ้าใครได้ดูในการที่ยิงประตูในแมตช์แอสตันวิลล่าได้แล้วพี่แกมายืน นิ่งๆ <laughs> มายืนนิ่งๆ เป็นการส่งสัญญาณไปหาใครหรือเปล่าหรือเป็นการแอคเก็ตต่อหน้าแฟนบอลแอสตันวิลล่าหน้านะครับผู้สื่อข่าวถามว่าคุณทำอย่างนั้นคุณมีความรู้สึกอะไรจะส่งการบอกเปล่าก็เป็นการฉลองความดีใจของผมแค่นั้นเอง ผมก็อยากให้รู้ว่าผมทำประตูได้ ผมทำประตูได้นะผมก็จะขอเก๊กของผมอ่ะเป็นค่าคืนขังของผมอ่ะ จนกระทั่งเจ้าวิลเลียมซาลิบาเข้ามาบอกเฮียเฮีย <laughs> พี่เลโออย่าลืมแว่นตาแว่นตาก็ถึงทำท่านั้น ก็บอกไม่มีอะไร นะครับตัวเขาเองเขาบอกไม่มีอะไรมันก็เป็นท่าทางการ แสดงท่าทางของผมเท่านั้นเองอย่าไปคิดมากมันไม่มีอะไรจริงๆนะครับนี่ทางของ เลโดทอสซานะแล้วก็ ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามอีกอะคุณต้องการผลักดันตัวเองอะไรให้มากมายหรือเปล่านะครับก่อนที่ทำท่าดีใจแบบเนี้ย มันเป็นแค่บางเกมคุณก็ไปดูได้การบางเกมผมก็มีท่าทางยียวนกวนตีนอย่างเงี้ย <laughs> มันก็เป็นการฉลองที่อาจจะแตกต่างออกไปครับมันมีความรู้สึกบางอย่างที่มาเกี่ยวข้องนะแล้วก็ สุดท้ายผมก็ทำท่าทางของผมอะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมว่า ถ้าเผื่อสมมติเราอาจจะคิดว่าเขาอาจจะส่งสัญญาณ ไปยังซุ้มมานั่งสำรองหรือเปล่าผมว่าในใจของผมผมว่าพี่ก็มีส่วนเพราะว่านั้นเขาโชว์ฟอร์มได้ดีแต่ว่า มันไม่ได้เป็นตัวจริงก็อาจจะมีบ้างสำหรับตัวผมนะแต่ผมว่าเขาก็ยังอยู่ในเวเพราะว่าเมื่อมองดูย้อนหลังไปท่าดีใจต่างๆของเลโอก็จะประมาณนี้นะตึงๆไม่ค่อยแบบอะไรมากมายไปดูหลายครั้งนะไม่ได้แบบอะไรนักเตะนะครับไม่ได้มาเข้าข้างอะไรนะซึ่งมีหลายแมตช์กันท่าดีใจเขาก็จะแบบอย่างเงี้ย <laughs> และเดี๋ยวแมตช์นี้ จะเจอทีมเก่าก็คือไบรตันนะครับ ทั้งพี่เสือเบนไว้และก็วิลเลียมทั้งตัวเรโดทซาวันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าพี่มิเกลเดต้าจะส่งเลโดทอสซาลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอน <laughs> ลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอน ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆทั้งสิ้นอาจจะลดอะไรบางอย่างหรือว่าต้องการที่จะอยากลงให้พิสูจน์ไปเลยซึ่งผมก็ว่าดี <laughs> นะครับเพราะนั้นวันนี้เราจะได้เห็นตามการคาดการณ์นะ ผมว่าเลโอครับเลโดทอซาจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะแล้วก็มาดูแล้วกันว่าไรฮิมเซอร์ลิงจะได้อยู่ข้างสนามไหมนะหลังจากที่ย้ายมาแบบยืมตัวก็น่าจะโอเคเรียบร้อยนะครับแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ เข้าทางผมว่า ผมชอบอย่างนี้แล้วกันอาร์เซนอลจะชอบทีมที่เปิดเกมลุกใส่เข้ามานะตัวของไบรตันเองเขาก็เล่นแบบมีทรงของเขานะครับการ โต้กลับเร็วการเล่นแบบขึงพื้นที่เขาก็เป็นทีมหนึ่งที่ทำหน้าที่ทำผลงานได้ดีในการที่เปิดเกมลุกใส่ เพราะนั้น ถ้ามาเล่นอย่างนี้กับอาร์เซนอลผมว่าก็น่าจะเข้าทางพี่มิเกลเดต้าและการมาเยือน ไปกับเมื่อปีแล้วก็เราก็กินเรียบนะครับแต่ว่า เมื่อย้อนไป 2-3 ปีก่อนเราก็เคยแพ้ไบรตันคาบ้านเหมือนกัน 3-0 ถ้าใครจำได้นะแต่ว่า นะตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วด้วยความกระหายด้วยความที่ มุ่งมั่นของนักเตะครับสภาพความพร้อมความฟิตของนักเตะที่ค่อนข้างของเราตอนนี้เต็มเหนียวเต็มที่จริงๆและสำคัญคือโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก่อน ชิงความได้เปรียบก่อนนะครับไม่ได้อาจจะบอกว่ายิงได้เยอะไม่ได้แต่ถ้าเกิดไหลเกิดเข้าทางขึ้นมา ก็ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแบบหล่อๆก็ไม่ผิด <laughs> นะก่อนที่ช่วงเบรกทีมชาตินะครับก่อนที่จะกลับมาก็จะเจอกับ งานที่ค่อนข้างที่จะหินรออยู่หลังจากแมตช์ทีมชาติเพราะว่าเรามีแมตช์ที่ วันที่15เราต้องไปเยือนสเปอร์15จบไปเยือนสเปอร์แล้วก็18เตะกับโบตันในคาราบาวครับ นะครับแล้วก็แชมเปี้ยนลีกก็มาแล้วเนี่ยแชมเปี้ยนลีกมี ขั้นมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูครับวันนี้เดี๋ยวจะรู้วันนี้เดี๋ยวจะรู้เตะกับโบตันเสร็จปุ๊บ22เราต้องไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แหละครับมันก็เป็นอีกเส้นทางนึงถึงบอกไงบอกว่าเราเปิดหัวมาเจอกับทีมไม่ง่ายไม่ยากครับแล้วก็มันก็บทพิสูจน์เจอกันไวๆไปเลยให้มันรู้กันไปเลยนะก็คงประมาณนี้ครับวันนี้มั่นใจครับว่า ถ้าไบรตันมาอย่างนี้น่าจะเข้าทางพี่เมฆโยต้าและ ไบรตันน่าจะเจอรู้โค้ชคนใหม่ก็น่าจะรู้ว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจริงๆของจริง เมื่อเจอทีมจริงๆจะเป็นยังไงครับมั่นใจวันนี้เราเก็บ3แต้มได้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแต่จะยิงมากยิงน้อยอันนี้แล้วแต่ สถานการณ์หน้านั้นจริงๆถ้าได้ไวก็อาจจะไหลนะแต่ว่าวันนี้ดูแล้วไม่น่าพลาดนะครับถ้าต้องการที่จะลุ้นแชมป์ปีนี้แมตช์นี้จะเป็นแมตช์หนึ่งที่เราไม่ควรจะทำแต้มหล่น แม้แต่แต้มเดียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากส่งกำลังใจสบายส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้เดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยด้วยนะครับก็ ระมัดระวังตัวกันด้วยละกันนะและเดี๋ยววันนี้วันสุดท้ายเงินเดือนออกกันแล้ว <laughs> ถ้าใครสะดวกก็สนับสนุนได้นะครับเม็ดฟูแดงลายลิตครับ650 บาทส่งทั่วไทย จัดก่อน วันนี้ก็ต้องปิดช็อปเร็วเพราะบอลเตะไว นะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้นะหลังจากที่รู้ผล Arsenal ในที่จะเตะกับไบรตันคืนนี้ครับ คุณสุดยอดอยู่แล้วสวัสดีครับ